สวัสดีครับผมครูโบ๊ทจาก SwimmingHome นะครับวันนี้จะมาสอนว่ายน้ำท่าพระเอก ท่านี้นะครับต้องบอกว่าเป็นท่า Freestyle Head-Up นะครับก็คือว่ายแบบฟรีสไตล์ โดยที่ศีรษะอยู่บนผิวน้ำนะครับผมจึงเรียกว่าว่ายแบบท่าพระเอกเพราะว่าเวลาดูในละครเนี่ยพระเอกเขาก็จะว่ายน้ำไปช่วยนางเอกแบบเท่มากเลยสับจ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 ับเลยนะครับผมก็เลยนำมาจากในละครนะครับเอาเช่นแบบนี่เลยครับ คุณพจมานรอผมก่อนเดี๋ยวผมลงไปช่วย แล้วก็ฟรีสไตล์ <laughs> จะประมาณนี้ แต่ว่าท่านี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ เนื่องจากท่านี้เป็นท่าฟรีสไตล์จะใช้พละกำลังเยอะนะครับซึ่งต่างจากท่านางเอกนะครับท่านางเอกผมเคยสอนไปแล้วจะเป็นท่ากบ แบบเงยหน้าขึ้นถูกไหมอันนั้นใช้จังหวะในการเคลื่อนที่นะครับแต่ท่าฟรีสไตล์นะครับ H up หรือฟรีสไตล์เอาศีรษะขึ้นมาเนี่ยจะต้องใช้พละกำลังในการว่ายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคนที่ยังว่ายไม่เก่งหรือว่ายไม่แข็งเนี่ยคุณจะเหนื่อยพอสมควรเลยนะครับแต่ท่านี้ก็สามารถเอาชีวิตรอดได้จากการตกน้ำนะครับเช่นน้ำบริเวณนั้นเนี่ยมีความขุ่นมากเลยมีความสกปรกมากเลยมองไม่เห็นพื้นข้างล่างเลยนะครับดังนั้นคุณไม่สามารถว่ายฟรีสไตล์แบบก้มหน้าเตะขา แล้วก็ดำน้ำเป่าลมได้เพราะว่าน้ำมันขุ่นนะครับสกปรกนะครับดังนั้นถ้าใช้ท่านี้ในการเอาชีวิตรอดหรือการเอาตัวรอดได้ก็จะเป็น choice ที่เหมาะสมพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการฝึกอย่างไรตามมาได้เลยครับตามมา โอเคนะครับการฝึกขั้นตอนแรกก็คือคุณจะต้องเตะขาท่าฟรีสไตล์ให้ได้ก่อนนะครับถ้าคุณว่ายท่าฟรีสไตล์ได้แล้วท่านี้จะไม่ยากเลยนะครับแต่ถ้าคุณยังว่ายไม่ได้ท่านี้ลองฝึกกันดูก็ได้นะครับซึ่งการเตะขาฟรีสไตล์เนี่ยไม่ยากก็คือการเตะขึ้นลงเตะสลับขึ้นลงแบบนี้นะครับเตะสลับขึ้นลงสำหรับใครที่ ยังว่ายไม่เป็นแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปสอนว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์แบบง่ายๆใครๆก็ทำได้คลิปนั้นเนี่ยคนดูน่าจะเป็นแสนวิวแล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับแต่สำหรับ ใครที่ว่ายท่าฟรีสไตล์ได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกัน อันดับแรกต้องมี kickboard ก่อนนะครับ kickboard อันนี้ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถสั่งซื้อกับ Swimming Home ได้เลยลายสวยด้วย นะครับจริงๆอ่ะขายไม่แพงหรอกนะครับเราก็ได้กำไรไม่เยอะแต่อยากให้ใช้ของคุณภาพนะครับของจริงๆนะครับเนื้อโฟมนี่เกรดเดียวกับในห้างเลย อ่ะเราจับโฟมสั้นกันนะครับแล้วเราก็เตะขาท่าฟรีสไตล์นะครับอ่ะลองดูครับ ได้ไหม ไม่ยากครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการจับโฟมสั้นเตะขา Freestyle เนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกแต่ก่อนที่จะมาฝึกท่าพระเอกอยากให้ทบทวนท่านี้ก่อนเนาะถ้าใครทำท่านี้ได้แล้วไปขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการฝึกแขนนะครับแต่การฝึกแขนอันนี้ผมจะไม่ให้ฝึกเหมือนท่า Freestyle แล้วท่า Freestyle ผมบอกว่าให้แขนตรงไม่งอศอกลากไปผ่านลำตัวยกแขนตรงๆแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้เลยใช่ไหมอ๋อผมเคยสอนไปแล้วท่านี้แต่อันนี้เราต้องงอศอกนะครับเพื่อที่จะให้มัน flow ที่สุดก็คือให้แบบสบายๆอ่ะ นะครับถ้าคุณเก่งแล้วว่ายแขนตรงเนี่ยจะทำให้การเคลื่อนที่ของคุณเนี่ยไม่ flow มันไม่ไหลลื่นนะครับแล้วก็จะทำให้ body หรือสรีระของคุณเนี่ยเกร็งนะครับดังนั้นผมอยากจะบอกว่าเวลาผลักแขนในน้ำเนี่ยให้งอศอกนิดนึงผลักไปเลยแล้วคุณก็เวลายกขึ้นมาคุณก็ไม่ต้องตึงมากปล่อยสบายๆงอศอกนิดนึง งอศอกนิดนึงสบายๆงอแบบนิดนึงสบายๆ นะครับ อาจจะเป็นเทคนิคก็ได้ผมอาจจะบอกเทคนิคว่าเวลาผลักแขนไปให้นิ้วโป้งโดนต้นขาคุณจะแบบผลักแบบงอศอกจะงอมากงอน้อยแต่ขอให้นิ้วโป้งโดนบริเวณสะโพกหรือต้นขาพอยกขึ้นมาให้นิ้วก้อยขึ้นมาให้นิ้วก้อยนำเห็นนิ้วก้อยผมไหม ให้นิ้วก้อยนำจากนั้นยก แขนข้ามน้ำแล้วก็เอานิ้วโป้งลง นิ้วโป้งโดนต้นขาผลักน้ำนิ้วโป้งโดนต้นขายกนิ้วก้อยขึ้นมาเอานิ้วโป้งลงผลักน้ำนิ้วโป้งโดนต้นขา ยกนิ้วก้อยขึ้นมายกแขนข้ามน้ำเอานิ้วโป้งลง ผลักน้ำนิ้วโป้งโดนต้นขา ยกแขนขึ้นมา เอานิ้วก้อยขึ้นนะแล้วก็ยกข้ามน้ำเอานิ้วโป้งลงแบบนี้ ลองฝึกอยู่บริเวณขอบสระก่อนก็ได้ยืนฝึกนะครับเริ่มจากซ้าย ขวา ซ้าย ขวาไปเรื่อยๆนะครับนิ้วมืออย่าติดกันแน่นอย่างนี้ติดกันแน่นแบบนี้ไม่ดีให้ติดแบบหลวมๆ กางออกแบบนี้ก็ไม่ได้นะจะต้องติดแบบหลวมๆนะครับถ้าคุณติดกันแน่นมันจะเกร็งนะครับมันทำให้คุณอาจจะว่ายน้ำไม่ไหลลื่นนะครับ นิ้วมือติดกันสบายๆนะครับฝึกไปเรื่อยๆหมุนแบบนี้นับนะครับซ้ายนับ1ขวานับ 2นะครับซ้ายนับ 3 ขวานับ 4 หมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆสักประมาณเซตละ40 ครั้งนะครับทำสัก3เซตจากนั้นลองมาฝึกกันนะครับโอเคไหมการฝึกท่าพระเอกนะครับให้คุณเตะขาท่าฟรีสไตล์เวลาคุณถีบตัวออกจากขอบสระให้คุณเตะขานำไปก่อนจากนั้นคุณก็เริ่มหมุนแขนเลย นะครับหน้ามองตรงนะไม่ใช่หมุนแขนซ้ายหน้าหันซ้ายหมุนแขนขวาหน้าหันซ้าย นี่ อย่างนี้ไม่เอานะไม่เอานะฮะไม่เอานะตามมาดูกันครับพร้อมนะออกตัวไป ว้าว เหนื่อยพอสมควรนะท่านี้นะครับต้องบอกว่าท่านี้ถ้าคุณกั้นหายใจว่ายนะคุณเหนื่อยแน่นอน ผมเนี่ยพยายามหายใจเข้า ออก แบบเนี้ย เวลาว่ายนะคุณต้องหายใจเข้าหายใจออกด้วยให้ใช้ปากในการหายใจนะครับเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับอันดับแรกคือการหายใจใช่ไหม อีกเทคนิคคือการเตะขา เราจะไม่เตะขาเหมือนกับตอนที่เราจับผมสั้นที่แบบมีน้ำมีฟองขึ้นมา เพราะว่าเวลาเราว่ายท่าพระเอกเนี่ยหรือ Freestyle Head-Up เนี่ย ขาเราจะตกไปใต้น้ำ สมมติว่าอันนี้คือหัวอันนี้คือขาถ้าคุณเอาหัวขึ้น ขามันก็จะลง ถูกไหม ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ขามันลอยขึ้นมาดีๆคุณพยายามกดคางหรือกดหน้าอกลงนิดนึงเพื่อให้ขามันยกขึ้นมานิดนึง แต่ขาไม่จำเป็นต้องเตะ บนผิวน้ำให้เตะปิ่มๆน้ำได้ก็ดีนะครับแต่อย่าให้หัวยกขึ้นมากถ้าหัวยกขึ้นมากเมื่อไหร่ขามันจะจมแล้วเวลาคุณว่ายคุณจะเหนื่อย แรงต้านจะเยอะนะครับดังนั้นอย่าให้หัวมันสูงหัวกดลงนิดนึงให้คางโดนน้ำได้แต่ปากไม่ต้องโดน ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ให้คางโดนน้ำได้ อ่ะ ทีนี้ เทคนิคแรกก็คือการหายใจเทคนิคสองคือการเตะขาใช่ไหมเทคนิคที่3คือจังหวะนะครับเวลาคุณเตะขาถ้าคุณเตะรัวๆเลย แล้วคุณก็ดึงแขนดึงแขน แบบนี้ คุณจะเหนื่อยเร็วดังนั้นเตะขาเนี่ยพยายามหาจังหวะให้ไปกับแขน คือเหมือนกับว่าคุณเตะขาเพื่อประคองอ่ะเตะเพื่อประคองอ่ะไม่ใช่เตะแบบรัวๆ เตะเพื่อประคองไม่ให้ขามันจม คุณพยายามหาจังหวะด้วยตัวเองผมเชื่อว่าถ้าคนฝึกบ่อยๆจะเห็นจังหวะแล้วก็จะรู้ว่าควรเตะประมาณไหนนะครับที่จะทำให้ไม่เหนื่อยเนาะอ่ะตอนนี้ต้องบอกว่าว่ายแบบไม่พักเลย คุณครูก็เหนื่อย เดี๋ยวคุณครูขอตัวไปถ่ายคลิปต่อไปก่อนสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็กดให้หน่อยนะครับอยากให้กดติดตามกันเยอะๆนะครับเพราะว่าจะมีคลิปที่มีสาระดีๆแบบนี้ลงทุกๆสัปดาห์เลยสัปดาห์ละ1คลิปนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่กด Subscribe และกดติดตามแล้วนะครับใครที่สนใจเรียนว่ายน้ำ add ไลน์ได้ที่ @swimminghome เลยนะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ใต้คลิปนะครับขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ